แล้วเราก็คลิกครับ เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมา โยนตัวแปรนี้นะครับสองตัวเลยตู้มเข้าไปใน variable ครับ
โอ้
โยนเข้าไปนะครับ จากนั้น
โยนตัวแปรเข้าไป
สูตรการคำนวณหาความสัมพันธ์มันมีอยู่หลายสูตรนะครับ
มีหลายสูตรนะครับ
มันมีของเพียสันของ
ของบักเพียสัน
เคนเดลของสเปียร์แมน
สเปียร์แมน
แต่ที่อาจารย์จะสอบคืออาจารย์จะสอบของเพียสันเท่านั้นครับ
อาจารย์จะสอบ
คือเป็นค่าตั้งต้นที่เครื่องคอมพิวเตอร์มันเซตให้อยู่แล้ว
อาจารย์สอบของเพียสัน
โปรแกรมมันเซตให้อยู่แล้ว การคลิกอาจารย์จะให้คลิกที่ two tail นะครับสองหาง
one tail
จากนั้น
สอง
พอโยนเข้าไปตู้มแล้วก็กดโอเคอย่างเดียวครับ
โอเค
ดู output ครับ
มัน ดู output ครับ
เราจะดูว่ามันมีความสัมพันธ์หรือไม่มีให้ดูที่ค่า sig ตรงนี้ครับ
sig ตรงนี้ครับ
sig ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดค่า sig ตรงนี้ต่ำกว่าระดับนัยสำคัญที่เรากำหนดไว้ มันก็คือแสดงว่าข้อมูลสองชุดนั้นมีความสัมพันธ์กันครับ
ให้ดูค่า sig ตรงนี้นะครับ235นี่ครับ ดูค่า sig
ดูตรงค่า sig ครับ ถ้าเกิดค่า sig เท่ากับหรือต่ำกว่าระดับนัยสำคัญที่เรากำหนด มันก็จะทำให้เรารู้ว่ามัน sig หรือดูอีกวิธีหนึ่งคือ
เท่ากว่าหรือ
ไปดูที่ดอกจันหลังค่าข้างบนนี้ครับ
ไปดูที่ดอกจันนะครับไม่มีดอกจันครับ
มันจะมีดอกจันที่สองอันเนี่ยมีไหม
ไปดูดอกจันไม่มีดอกจันนะครับ
ถ้าเกิดมีดอกจันขึ้นดอกหนึ่ง แสดงว่า sig ที่ระดับ 0.05
ดอกหนึ่งก็คือ 0.05
ถ้าเกิดมีดอกจันขึ้นสองดอกแสดงว่า sig ที่ระดับ 0.01
ถ้ามีสองดอก 0.01 นะครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้แสดงว่าข้อมูลมีความสัมพันธ์กันครับ
แสดงว่าข้อมูลมีความสัมพันธ์กันนะครับ
แล้วค่าความสัมพันธ์คือ 0.981 คือตัวเลขตัวนี้
ค่าความสัมพันธ์ดูตรงนี้นะครับ
ถ้าเกิดในกรณีที่มันไม่สัมพันธ์กันครับตัวเลขตรงนี้จะไม่ใช่
0.441 นะครับ
0.00 แต่มันจะเป็น 0.051 ขึ้นไป โอเคป่ะ
งงครับ
เวลาตอบถ้าเกิดอาจารย์ให้โจทย์มาถามว่ามีความสัมพันธ์กันหรือไม่เธอดูข้อนี้ ถ้าเกิดมันต่ำกว่า ระดับนัยสำคัญที่เรากำหนดให้ไปเนี่ยก็แสดงว่ามีความสัมพันธ์กัน แล้วค่าความสัมพันธ์เท่าไหร่คุณก็ตอบว่า 0.981
นะครับไอ้000คืออะไรครับซิกนะครับ
นั่นแหละนี่ครับค่าที่มันบอกว่าสัมพันธ์หรือไม่สัมพันธ์
ถ้าของผมมันได้0.235ครับ
ทำไมถึงได้ไม่เท่ากันในเมื่ออาจารย์ที่มีข้อมูลตัวเดียวกัน
ผมไม่ได้พิมพ์
ถ้าเกิด 0.235 ใช่ไหม
ครับผม
แสดงว่ามันไม่ sig ก็คือมันไม่สัมพันธ์กัน
อ๋อเหรอ
โอเคป่ะ
โอเคครับเปลี่ยนแล้ว
มันต้องเป็น 0.0000 นะครับ
เอาทบทวนอีกรอบหนึ่งครับ เพราะในข้อสอบเจอแน่ๆไปวัน